สวัสดีครับ พักเรื่องสงคราม มาคุยเรื่องน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องก็ในปัจจุบันก็นี้ที่นิยมกัน นิยมพูดกัน นิยมใช้เป็นจุดขาย ก็คือคำว่าสังเคราะห์ หรือที่ภาษาปากีสเรียกว่า synthetic ซึ่งมันก็มีทั้งสังเคราะห์แท้ๆ ซึ่งก็จะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic หรือว่า fully synthetic ก็ตามแต่นะครับ กับอีกแบบหนึ่งซึ่งมีคำว่าสังเคราะห์หรือมีคำว่า synthetic ก็คือ เทคโนโลยีสังเคราะห์ หรือ synthetic blend หรือ synthetic technology ก็แล้วแต่ครับ มันก็มีความแตกต่างกัน แน่นอนล่ะครับ สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากก็จะแพงกว่า เทคโนโลยีสังเคราะห์ คือแพงกว่าพวก synthetic blend หรือ synthetic technology ถ้าดูจากเกรดนั้นนะครับ ไม่ดูไม่ดูความหนืดนะ ดูจากเกรดเนี่ย ก็มักจะพบว่าสังเคราะห์แท้เนี่ย สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย มันจะเกรดสูงกว่าหน่อยนึง เอาอย่างง่ายๆ อย่างถ้าเป็นของมาตรฐานของอเมริกาก็ตอนนี้ก็เป็น เอส พี สำหรับเบนซิน แล้วก็ ซี เค โฟร์ ซี เค สี่ อะครับ สำหรับดีเซล ซึ่งเป็นเกรดที่สูงที่สุด เป็นมาตรฐานที่สูงที่สุดในตอนนี้ พวก พวก synthetic ก็ synthetic แท้เนี่ยก็มักจะมีมาตรฐานประมาณสูงสุด แต่มันก็ไม่แน่ครับ เพราะว่า synthetic บางตัวก็ยังไม่ใช่ ซี เค โฟร์ ไม่ใช่ เอส พี อาจจะเป็น ซี ไอ โฟร์ หรือ ซี เจ โฟร์ หรือ เอส เอ็น อยู่เลยก็มี ในขณะที่สังเคราะห์ เทคโนโลยีสังเคราะห์เนี่ย หรือ Synthetic Technology เนี่ย ก็อาจจะไปถึง ซี เค โฟร์ หรือ เอส พี ได้ก็ได้ ดังนั้นมันก็ไม่แน่ครับ ก็ต้องดูว่า ระดับมาตรฐานมันอยู่ตรงไหน ที่สงสัยกันก็คือ มันแตกต่างกันยังไง อันไหนมันดีกว่ากันกันแน่ อันไหนดีกว่ากันกันแน่ผมตอบง่ายๆครับ คุณดูที่มาตรฐาน พวก ซี เค โฟร์ ซี ไอ โฟร์ อะไรพวกเนี้ย อ่ะยิ่งตัวตัวอักษรไปหลังมันก็ใหม่กว่าใช่ไหม อย่าง K มันมาทีหลัง I มาทีหลัง J มันก็มันก็ใหม่กว่า มันก็ดีกว่า หรือ เอส เอ็น กับ เอส พี P มันมาหลัง N P มันก็ต้องดีกว่าเป็นต้นครับ ก็ดูง่ายๆ ไม่ต้องไปสนหรอกครับว่ามันเป็น synthetic แบบไหน เป็น synthetic แท้หรือเป็น synthetic เทียมเทียม มันก็อีคือกัน มันแตกต่างกันที่การผลิตครับ คำว่า synthetic เนี่ย ที่คำว่าสังเคราะห์เนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาสังเคราะห์ขึ้นมาลอยๆ จากจากจากอากาศ มันไม่ใช่นะ มันก็คือพื้นฐานมันก็คือน้ำมันดิบเหมือนกันเนี่ยแหละ แล้วมันสังเคราะห์ยังไง น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ เขาก็จะเอามากลั่น เอามาแยก เอามาทำอะไร อ่ะ ก่อน ก่อน ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น น้ำมันเครื่องเนี่ยมันประกอบด้วยอะไร หนึ่ง คือน้ำมันที่เป็นฐานของมัน เป็น เป็นวัตถุดิบของมัน สองก็คือสารเติมแต่ง มีสองอย่าง ที่เป็นฐานของมันก็คือสังเคราะห์แท้กับสังเคราะห์เทคโนโลยี คือสังเคราะห์เทียมแล้วกันอ่ะ ผมเรียกว่าสังเคราะห์เทียมแล้วกันมันสั้นดี สังเคราะห์เทียมก็คือพยายามจะทำน้ำมันธรรมดาเนี่ย ให้มัน ให้มันดีเท่าสังเคราะห์แท้ ทำได้ไหมก็ทำได้ครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เนี่ย มันก็คือน้ำมันดิบนี่แหละ ผมจะอธิบายอย่างนี้ สมมุติคุณซื้อรถ ซื้อรถมาคันหนึ่ง จะซื้อรถมาสองคัน คันที่เป็นสังเคราะห์แท้เนี่ย คุณซื้อมาปั๊บคุณเอามาแยกชิ้นส่วนเลย อันไหนคุณว่าดี อันไหนคุณว่าไม่ดี คุณชอบ คุณไม่ชอบ คุณก็ทำตามใจคุณได้เลย คุณแยกชิ้นออกมาเป็นชิ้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 นเลย ส่วนแล้วประกอบเข้าไปใหม่นะ อ่า ส่วนสังเคราะห์เทียมเนี่ย คือคุณซื้อรถมาเหมือนกัน คุณเอามาเอามาเอามาดูว่าอันไหนมันใช้ได้อันไหนมันใช้ไม่ได้แล้วคุณก็เปลี่ยนแค่อันนั้น อันไหนคุณชอบอันไหนคุณไม่ชอบคุณเปลี่ยนแค่อันนั้นคุณไม่ได้แยกชิ้นออกมา แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่อง additive additive ก็คือตัวแต่งแล้วกันอ่ะ จากนั้นคุณจะไปแต่งยังไงก็ก็แต่งกันต่อที่ additive เหมือนรถนะครับคุณจะไปแต่งยังไงคุณประกอบเสร็จแล้วคุณจะไปแต่งยังไงคุณหรือเปลี่ยนอะไรแล้วคุณจะไปแต่งยังไงก็อ่ะค่อยคุยกันต่อ ถามว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ มันก็ไม่แน่หรอกครับว่า ไอ้ที่คุณรื้อออกมาเป็นชิ้นๆแล้วประกอบเข้าไปใหม่อ่ะมันจะดีกว่าไอ้ที่คุณเปลี่ยนเฉพาะอันที่คุณไม่ชอบอันที่คุณว่ามันไม่ดี มันไม่แน่ครับ มันก็อยู่ที่ฝีมือช่าง มันก็อยู่ที่คุณคิดด้วยผลจริงๆด้วยว่ามันที่คุณคิดมันถูกหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยมันก็จึงไม่แน่หรอกว่าสังเคราะห์แท้มันจะดีกว่าสังเคราะห์เทียมหรือสังเคราะห์เทียมมันจะห่วยกว่าสังเคราะห์แท้มันไม่แน่ครับ แล้วไหนจะต้องมาวัดกันที่การแต่งอีก มันก็ไม่แน่อีกว่า ถ้าคุณใส่ additive ดีๆเข้าไปในสังเคราะห์เทียม มันอาจจะดีกว่าสังเคราะห์แท้ก็ได้ที่ใส่ additive ห่วยๆ แล้วตัวน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เองเนี่ยมันก็มีหลาย หลายราคาหลายเกรด อ่ะอย่างเชล ง่ายๆ เอช เอ็กซ์ แปด แม่งโคตรถูกเลยครับ หกลิตรแค่ หนึ่งพันสองร้อย เองมั้ง แต่ทำไม อัลตร้า หกลิตรมัน สองพัน กว่าเกือบ สามพัน แพงกว่ากันเท่าหนึ่ง ก็ง่ายๆครับ มันเหมือนคุณ ซื้อยาริสมาคันหนึ่ง กับซื้อแคมรี่มาคันหนึ่ง ราคามันก็ต่างกัน พื้นฐานมันก็ต่างกันเอามาแต่งนะครับเอามารื้อแต่งเห็นไหมเข้าใจเข้าใจเนาะเออ ดังนั้นมันไม่แปลกครับว่าเอ้ยทำไมมันมีสังเคราะห์ที่ราคาถูกสังเคราะห์แท้ด้วยแต่ราคาถูกแล้วมันก็ยังมี สังเคราะห์เทียมที่ราคาแพง ก็ ก็เหมือนกันครับ อย่าง Liqui Moly ทำไมแม่งโคตรแพงเลยมันก็เหมือนกับ แพงกว่าแพงกว่าสังเคราะห์แท้อย่าง เอช เอ็กซ์ แปด สิ ก็เหมือนกับคุณซื้อเบนซ์มาเออซื้อ บี เอ็ม มา แล้วคุณก็เอามาแต่งเอามาซ่อม เออมันพื้นฐานมันแพงกว่าไงใช่ไหมเออง่ายๆแค่นี้เองครับ แล้วอันไหนดีกว่า ก็ก็ลองพิจารณากันดูครับส่วนมากก็แพงกว่าดีแพงกว่ามันก็ดีกว่าครับตามราคา มันไม่มีใครหรอกครับขาย ขายของดีในราคาถูกอ่ะเออ นอกจากเราจะปลอบใจตัวเองครับ ว่าอุ้ยมันก็มันก็ใช้ได้เหมือนกัน จริงๆมันก็ไม่เหมือนกันหรอกครับ เราก็รู้กันอยู่ อย่างบุหรี่ตัวละห้าบาทนะครับ มันก็สูบได้ครับ แต่ว่ามันเท่าซิก้า มันสูบได้อร่อยเท่าเหมือนซิก้าตัวหนึ่งห้าพันไหม ไม่เหมือนแน่นอน มันไม่เหมือนครับ ห้าบาทกับห้าพันมันก็ไม่เหมือนกัน คุณจะบอกว่า Vios ขับดีเหมือน Camry มาหลอกตัวเองแล้วครับ แบบง่ายๆแค่นี้แหละ เออ อ่ะ มาถึง Additive สารเติมแต่ง ผมเอาง่ายๆแบบนี้ มันเหมือนคุณซื้อ หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์ นะครับ D-Max อ่ะ คุณก็แต่ง หนึ่งจุดเก้า ให้แรงกับ สามจุดศูนย์ ได้ครับ เออ ง่ายๆ เข้าใจ จบ มันไม่จำเป็นหรอกครับว่า หนึ่งจุดเก้า มันจะต้องสู้ สามจุดศูนย์ ไม่ได้ คุณอาจจะแต่ง หนึ่งจุดเก้า ให้แรงกับ สามจุดศูนย์ ก็ได้ แต่ถ้าพื้นฐานคุณดีกว่า เช่นคุณมี สามจุดศูนย์ คุณก็จะแต่งได้ ถ้าแต่งพร้อมๆ พอๆกันนะนะ ลงเงินไปเท่าๆกัน สามจุดศูนย์ มันก็น่าจะแรงกว่านะครับ ก็คืออยู่ที่ราคาครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าจะเลือกยังไง ถ้าไม่รู้จะเลือกอะไรก็ เลือกสังเคราะห์แท้ไว้ก่อนครับ เพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าน่าจะดีกว่าสังเคราะห์เทียม แต่ผมก็อย่างที่บอกแหละครับ มันก็ไม่แน่หรอกครับ สังเคราะห์เทียมดีๆมันก็มี สังเคราะห์แท้ห่วยๆมันก็มี อย่างเชล เอช เอ็กซ์ แปด เนี่ย เป็นสังเคราะห์แท้ แต่เป็นแบบห่วยๆ คุณเอาไปเทียบกับ Liqui Moly Super Light Loud ซึ่งเป็นสังเคราะห์เทียม ราคาต่างกันกระป๋องละประมาณ เจ็ดแปดร้อย อ่ะผมก็บอกง่ายๆเลยว่า <laughs> Liqui Moly แม่งดีกว่าครับ ทั้งที่มันเป็นสังเคราะห์เทียม เออ ดังนั้นนะมันมันไม่แน่ครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าราคาด้วยนะครับ อย่าง อย่าง Eneos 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 ตอนนี้มันก็เป็น ซี เค โฟร์ นะ ก็คือมาตรฐานมันถึงถึงขนาดเป็น ซี เค โฟร์ แล้ว กระป๋องหนึ่งแค่ แปดร้อย เก้าร้อย อ่ะไม่เกินพันอ่ะ อืม ถูกกว่า Liqui Moly ครึ่งหนึ่ง แต่มันเป็น ซี เค โฟร์ แต่ Liqui Moly Super Light Ralph เนี่ย มันเป็นแค่ ซี เจ โฟร์ ซี ไอ โฟร์ เอง ถามว่าอะไรดีกว่า ผมก็เชื่อว่า Eneos ดีกว่าครับ ถูกกว่าด้วย ดังนั้นคุณต้องดูมาตรฐาน ค่ามาตรฐานของมันที่เขามีการทดสอบ มีการรับรองกันมาแล้วว่ามาตรฐานมันถึงขนาดไหน ไม่ใช่แค่ยี่ห้อ ไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นแท้หรือเทียมมันอะไร มันต้องดูค่ามาตรฐาน ผมถึงบอกว่าจะเลือกเนี่ยดูค่ามาตรฐานเป็นเป็นสำคัญ แล้วก็เออถ้ามาตรฐานมันเท่ากันเป็น ซี เค โฟร์ สมมติเป็น ซี เค โฟร์ เหมือนกัน คุณก็ดูอ่าคุณก็เอาเอาเอา synthetic แท้ดีกว่า มันก็น่าจะดีกว่า แต่มันก็ไม่แน่อีก มันก็อาจจะ synthetic เทียมดีๆ มันก็มี อืม แล้วไหนอ่ะสมมุติว่าคุณซื้อคุณเอาเลือกมาละ คุณเอา additive ดีๆ ใส่เข้าไปเพิ่มขึ้นไปเองอีก มันก็อาจจะดีกว่าก็ได้ เอาจากประสบการณ์ผมนะ Valvoline Valvoline synthetic แท้ กับ Liqui Moly กระป๋องฟ้า Super Light Ralph ผมว่า Super Light Ralph อ่า Liqui Moly อ่ะเออเรียกง่ายๆ Liqui Moly กระป๋องฟ้ามัน มันดีกว่านะ ทั้งที่ Valvoline synthetic มันเป็น synthetic แท้นะ กระป๋องแดงอะครับ แล้วก็ไอ้ Liqui Moly กระป๋องฟ้ามันเป็น synthetic เทียมนะ ถ้าถ้าไม่มีการเติมแต่งอะไรเข้าไปเองนะครับ อันเนี้ย Liqui Moly ดีกว่า แต่ถ้า เอาไอ้ Valvoline กระป๋องแดงเนี่ย มาใส่ โอเมก้าเก้าศูนย์เก้า แล้วไปเทียบกับ Liqui Moly กระป๋องฟ้าที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ ผมว่า Valvoline ใส่โอเมก้าเก้าศูนย์เก้าดีกว่า Liqui Moly กระป๋องฟ้าแล้วอืม แต่ Liqui Moly กระป๋องฟ้าถ้าคุณใส่ Ceratec หรือใส่ เอ็ม โอ เอส ทู มันก็ ขึ้นไปก้ำกึ่งกับ กับ Valvoline กระป๋องแดง บวกกับ โอเมก้าเก้าศูนย์เก้า ก็จะเห็นว่าสารเติมแต่ง ที่เราใส่เข้าไปเองเนี่ยหัวเชื้อที่เขาเรียกหัวเชื้อจริงๆก็ไม่ใช่หัวเชื้อเลยมันคือสารเติมแต่งอ่ะมันมีผลนะครับมีผลมาก มันก็เหมือนคุณแต่งรถนั่นแหละ คุณเปลี่ยนเทอร์โบคุณอะไรใส่เทอร์โบใหญ่ใส่กล่องใส่อะไรดันลง ดันล่าง มันมีผลมีผลมาก มันก็มากขนาดไหนก็ก็คุณดู หนึ่งจุดเก้า ดิ ออกจากโรงงานมามันมีกี่เท่าไหร่มีหนึ่งร้อยหกสิบกว่าม้าคุณแค่ใส่กล่องแม่ง แค่นั้นอ่ะแม่งเป็นสองร้อยม้าคุณเปลี่ยนเทอร์โบทำบ้าทำบออะไรอีกนิดหน่อยไม่ถึงแสนด้วยซ้ำคุณได้ละสามร้อยม้า อืม มันดังนั้นไอสาร additive เนี่ยการแต่งเนี่ยมันก็มีผลมากครับ มันก็ แล้วสรุปสรุปเอาอะไรดี ตามตามกำลังทรัพย์ครับมีมากจ่ายมากครับ อยากจ่ายอ่ะก็ก็จ่ายไปเถอะมันมันก็ดีกว่าแหละแต่มันดีกว่ามันคุ้มไหม มันไม่ใช่ว่ารถรถคันละแบบ เจ็ดแปดหมื่นแล้วคุณจะไปใช้ Mobil วันหรือจะไปใช้ Shell Ultra หรือจะอะไร มันไม่คุ้มหรอกครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีหนึ่งห้าพันรถคันละสามหมื่น มันก็คนบ้าแล้วครับแบบนั้น ใช่ไหมมันก็ต้องดูราคารถด้วยครับ <laughs> มันก็หลายอย่าง แล้วถามว่ามัน ถ้าใช้ของไม่ดีมันพังไหมมันก็ ถ้ามันยังอยู่ในในค่าที่โรงงานเขากำหนดมาเนี่ยมันก็ไม่พังหรอกครับ อืม ดังนั้นไม่ต้องคิดมากครับ มีแค่ไหนก็แค่นั้นน่ะไม่มีก็ไม่เป็นไรครับไม่มีก็เอาที่มันถูกๆก็อย่าง กึ่งสังเคราะห์ก็ใช้ได้ที่ขายตามศูนย์ห่วยๆก็ใช้ได้ ก็ไม่ห่วยอะไรนักหรอกมันก็ใช้ได้อะครับแต่ถ้าคุณโหอยากจะแบบ ให้มันดีๆก็ก็มีเงินก็จ่ายไปสิครับ Mobil วัน Shell Ultra อะไรพวกเนี้ยเออลิควิดลิควิด Liqui Moly Top Tech อะไรของเขาอ่ะเออกระป๋อง สองพัน สามพัน คุณก็จ่ายไปดิไม่ก็คุณมีเงินน่ะเออมันอยู่ที่เงินครับ ถามว่าพังไหมอะไรไหมมันไม่ไม่พังแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไร มันก็ขับกันได้แหม สารเติมแต่งจำเป็นไหม ใส่ไปมันก็ดีครับมันก็ผมก็รู้สึกนะว่ามันว่ามันดีว่ามันแตกต่างแต่ว่าจำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับ อ่ะเอาละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ